เศษ115พิเศษ115ก็ตัวอย่างที่เกี่ยวกับสมาธิที่ถูกต้อง นะที่มีปรากฏหลักฐานไว้ในพระไตรปิฎก นะที่พระเจ้าตรัสไว้ มีตัวอย่างเยอะแยะมากมายอาตมาก็ยกตัวอย่างครับสัก50ตัวอย่าง เพื่อให้เราได้ศึกษาว่าพระเจ้าตรัสไว้ว่า สมาธิที่ถูกต้องเป็นอย่างไร เท่าที่ยกตัวอย่างมา42ข้อเนี่ย ไม่มีตรงไหนเลยที่จะบอกให้นั่งหลับตาหรือยุบหนอพองหนอเข้าหนอออกหนอ หรือเอาไฟ จากสะดือ3นิ้วไอ้มีแสงไม่มี นะมีแต่การปฏิบัติก็หาจิตเจตสิกรูปนิพพานเท่านั้นนะ ในเรื่องไตรสิกขา นะ ก็ขอทบทวนคราวที่แล้วตัวอย่างที่42สมาธิขันธ์อาศัยพระไตรปิฎกเล่มที่9ข้อ454หน้า200คือหลังจากพุทธเจ้าท่านปรินิพพาน ไม่นานนะสุภาพมนพก็ไปถามพระอานนท์ บอกเอ๊ะพิสมาสัมพุทธเจ้าอ่ะ สั่งสอนให้ประชาชนสมาทานอะไร เรื่องหลักๆให้ประชาชนสมาทานในเรื่องอะไรที่เป็นหลักๆครับ พระองค์บอกพระเจ้าตรัสบอกว่า ให้สมาทานศีลขันธ์สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ ทีนี้ไอ้ศีลขันธ์นี่ก็คืออะไร ศีลแปลว่าเวรมณี ขันธ์ก็คือขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ แล้วก็สมาธิขันธ์ก็คือจิตตั้งมั่นในเนี่ย ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละ รูปมันก็แยกก็เป็น มีทั้งรูปทั้งนาม ทั้งมหาภูตรูปและอุปาทายรูปนะ ซึ่งมันมี นิวรณ์ห้ากามคุณห้า นะแล้วก็อุปทานขันธ์ห้า อายตนะนอกในหก คือตาปสาทรูปมารูปนามปสาทรูป ตาหูจมูกลิ้นกายส่วนใจนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งถ้าควบคุมประสาท ใช่ไหมแล้วก็คบกับ โคจรรูปคือ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ โดยผ่านจากทวารตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละนะ ไม่ไป ติดไปยึดไปผูกพันกับสิ่งที่ตนเองชอบ หรือก็ สิ่งที่ตัวเองไม่ชอบหรือไปยึดทิฏฐิแล้วก็ไปผูกพันอยู่กับสิ่งพวกนี้ นะ แล้วก็ให้มีปัญญาปัญญาจากไหนปัญญาจากที่เราเห็นจริงว่า นิวรณ์ห้า กามคุณห้าอุปทานขันธ์ห้า มาปัญญาขันธ์ไงก็ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปก็แยกเป็นรูปนอกรูปในนะ จนอายตนะหก ไม่นั่น ไม่ติดยึดผูกพันไม่เป็นตัวเหตุเราไปชอบไปชังอ่ะ เนี่ยก็เห็นเป็นไม่อนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนไอ้สิ่งเราไปติดไปยึดผูกพันเนี่ย นี่คือปัญญาขันธ์ ก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองนะ ซึ่งพระก็ต้องมี43ข้อ ตามพระไตรปิฎกเล่ม9บอกศีล43ข้อ มีจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลเปลี่ยนใหม่ ถ้าเชื่อพระเจ้าที่มีปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎก ที่เขาพิมพ์เองฉบับหลวงฉบับจุฬา ไปเปิดอ่านดูได้เลย นะไม่227มันเป็นวินัย มันเป็นศีลอาชญา ศีลอาชญานี่คือคล้ายๆกฎหมายถ้าผิดแล้วก็มีโทษ ส่วนศีลนี่ใครมีก็จะเจริญ นะ227ก็เป็นวินัยอย่างผู้หญิงก็มี311ข้อ ส่วนศีลก็เหมือนกัน ก็จะสื่อถ้าจะอยากเจริญก็ต้องถือ43ข้อเหมือนกันเท่ากันแต่วินัยนี่จะไม่เท่ากันวินัยของผู้หญิงจะมีมากกว่า นะ อย่างถ้าเป็นภิกษุณีก็ ถูกเนื้อต้องตัวบุรุษนี่ ภิกษุณีถือว่าปาราชิกเลย ถ้าเป็นพระก็แค่ สังฆาทิเศษ นะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องภิกษุณีก็ขาดจากความเป็นพระเลย นะมันต่างกัน สรุปคร่าวๆว่าทำให้สมาธิขันธ์คือมีจิตตั้งมั่น โดยคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหกเนี่ยคุ้มครองตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปกระทบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแล้วไม่ชอบไม่ชอบไม่ชังทำให้เกิดกามนิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้า นะ นิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้า กามคุณห้า จากทวารในอินทรีย์เนี่ยคุ้มครองทวารตรงนี้ นะ ไม่มีนิวรณ์ห้า นะ ไม่รวบถือไม่แยกถือไม่มีบาปอกุศลธรรมคืออภิชฌาและโทมนัส อภิชฌาเพ่งเล็งกล้าละโมบไปสมใจตน นะ ไม่สามารถครอบงำเราได้ ย่อมเสวยสุขที่ไม่ละคนด้วยทุกข์ในภายใน นี่คือ สมาธิขันธ์สรุปแล้วหนึ่ง ให้มีสติสัมปชัญญะสติแปลว่ารู้ตัวสัมมาสัมปชัญญะคือสำนึก สำนึกว่าเราจะต้อง ไม่มีนิวรณ์ห้าไม่มีกามคุณห้าไม่มีอุปทานขันธ์ห้าอายตนะหก นอกในหก ก็ไม่ไปติดยึดผูกพัน แล้วก็เดิน7 ก้าว โพชฌงค์7เดินตามทางอริยมรรคไม่องค์8ขยายเป็นโพธิปักษ์37ทำมาเป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้นะ อีก37แล้วเข้าหาโลกโลกุตระคือโสดามรรคโสดาผลสกิทามรรคสกทามรรคกายมรรคกาติผล จนอรหัตมรรคอรหัตผลอีก8และบวกนิพพานอีก1นี่โลกุตระ46นะ ก็จบ นี่ให้มีสมาธิตั้งมั่นอย่างนั้น <coughs> นะ ให้มีศีล ศีลมันก็เป็น ศีเลนะเพื่อติงยันติศีลจะพาไปนิพพาน นะ พักอยู่ณเสนาสนะอันสงัดนะ ที่อยู่ก็ มีธรรมะหกสวิตงอามีไงธรรมย่อ มีศรัทธาวิทยะ มีสัญชาติเป็นคนตรง มีปัญญาแล้วก็ไม่อาพาธมาก ไม่เจ็บป่วยมาก แล้วที่ก็ต้องไม่ใกล้ไม่ไกล ทางไปมาสะดวก ห่างจากชุมชน นะมีสัตบุรุษมีพหูสูตรอยู่ที่นั่น นะ สามารถเข้าไปถามในการนั้นสมควร แล้วท่านก็ตอบให้หายสงสัย ถึงจะทำให้เราเจริญและหลุดพ้นได้ง่ายนะ แล้วก็ละอภิชฌาและโทมนัสว่าไปแล้วใช่ไหม ก็หกก็ไม่มีนิวรณ์ห้าไม่มีอุปทานขันธ์ห้านั่นแหละ มันก็คือจานะ15มันคือฌานนั่นเอง ฌานมันก็มีอะไร จานะ15หนึ่งถึงพร้อมด้วยศีลไง ปฏิบัติไม่ผิดคือสำรวมอินทรีย์โภชเนนมัตตนุจาชาคยานโยคะและสารธรรมอีก7มีศรัทธาหิริโอตปะ ผู้สัจจะวิริยะสติ ปัญญาแล้วก็ฌานหนึ่งฌานสองฌานสาม ฌานนี่ไม่ใช่หลับตาฌานนี่ไม่มีนิวรณ์ห้า นะ จนได้ฌานสี่ได้ฌานสี่แล้วก็ได้วิชาแปด ก็จะเป็นปัญญาจบมี8ข้อ ทีนี้ตัวอย่างสมาธิที่43อันนี้เป็นของอาตมาเองที่รวบรวมไว้นะ ตัวอย่างสมาธิที่43อันนี้จะมารวบรวมเอง คือให้มีสมาธิตั้งมั่น ที่จะไม่ไปในสายเปรต สายสัตว์นรก นะ เปรตนี่คืออะไรเปรตนี่คือความอยากก็คือตัณหา สัตว์นรกก็คือโทสะ ทีนี้อาตมาเคยบอกแล้วว่าไอ้เราจะเลิกละกิเลสเปรียบเหมือนต้นไม้อะ ถ้ามันมีตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเราจะ จัดการได้ง่าย อย่างต้นไม้ต้นไทรเนี่ยต้นเล็กๆมันออกมาสองกีบนิดๆหน่อยนี่เราถอนง่าย ถ้ามันต้นใหญ่แล้วถอนยาก งั้นเปรตก็ตามสัตว์นรกก็ตาม เราเห็นเล็กๆน้อยๆนี่เราจัดการมันจะง่ายอย่าปล่อยให้มันโต พอโตแล้วก็ สู้ไม่ได้ ต้องจ้างแมคโครมาขุดถอนออกถ้าจะเป็นต้นไทรใช่ไหมดูชาร์ตเอา ดูตามชาร์ตนะ สายที่เป็นเปรตผูกพันติดยึดหวงแหนดูดโลภ นะ คือเราต้องดูเราต้องคอยระวังนะครั้งแรกก็ดูอารมณ์ สิ่งที่จิตไปเสวย อารมณ์เนี่ยสิ่งที่จิตไปเสวยอะไร จิตไปเสวยอะไรจิตไปเสวยจิตจะไป สบายสบายหรือเปล่าเนี่ยเป็นกามไปนั่งพักแล้ว จนเทวดาพระท่านไปนั่งที่ สระบัว นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยลมไปจิตไปสวยอารมณ์เฉยๆเนี่ยเป็นกาม ไปนั่งเฉยๆยุบหนอพองหนอนี่เป็นกามเป็นภพไง เนี่ยต้องไม่มี ไม่จิตตัวนั้น ให้ควรในธรรมหรืออะไร ทีนี้พระองค์นี้ก็ไปนั่งเทวดาบอกอ้าวท่าน ทำไมมาแอบขโมยกลิ่นบัว พระบอกเอ้ากลิ่นบัวเนี่ยนะ เราไม่ได้ไปถอนมันซะหน่อยแล้วนั่งเฉยๆทำไมเธอไม่ไปว่าคนที่เขาขโมยเอาต้นบัวไปล่ะบอกไอ้คนขโมยต้นบัวนั่นนะผมไม่พูดถึงหรอก พูดถึงท่านเนี่ยเป็นพระแท้ๆเนี่ย ตั้งใจจะหลุดพ้น ให้มีสมาธิไม่ใช่เหรอ ให้มีศีลสมาธิปัญญามาเลยแล้วมานั่งเฉยๆทำไม มันได้ประโยชน์อะไร ใครควรดูสิ ท่านยังติดยึดผูกพันอะไรมีนิวรณ์ห้าเปล่าอุปทานขันธ์ห้าเป็นยังไง อายตนะหกท่านหลุดพ้นไหม เนี่ยระวังอารมณ์ตัวเนี้ย อารมณ์สบายๆเนี่ยก็อย่าให้ มีกิจอะไรก็ไปทำ ทบทวนใคร่ควรในธรรมสิ จะบรรลุธรรมด้วยการฟังธรรม แสดงธรรมสาธยายธรรมใคร่ครวญในธรรมจนเป็นสมาธินิมิตไม่ใช่เหรอก็ทบทวนธรรมไปสิ สติปัฏฐานสี่มีอะไรแล้วท่านมีไหม กายเวทนาจิตธรรม นิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้าอายตนะหกโพชฌงค์เจ็ด โพธิปักษ์37เป็นโลกุตระแล้วจนเห็นอริยสัจสี่อ่ะทบทวนไปสิ นะ บอกโอ้ท่านนี่ แหมดีจังเลย ถ้าเห็นอาตมาผิดพลาดบกพร่องอะไรช่วยเตือนอีกนะ อ้าวท่านทำไมพูดงั้นนะผมไม่ใช่ลูกจ้างท่านนะท่านก็ไม่ได้ให้เงินเดือนผล ท่านต้องทบท่านต้องตักเตือนดูตัวเองสิ เห็นไหมเนี่ยอารมณ์เนี่ยระวังอารมณ์ของเราไว้ตัวแรกเริ่มเนี่ยเธอจัดการซะก่อน นะให้รู้ตัว ข้อสองก็เกิดฉันทะ ฉันทะแปลว่ามุ่งหมายปรารถนา เพราะถ้าเธอมุ่งหมายปรารถนาอะไรเธอก็ วิริยะ เพียรไปเพื่อให้สมใจเธอ เธอต้องดูฉันทะเธอจะมุ่งหมายปรารถนาอะไร จะเป็นมารหรือจะเป็นพรหม มันเป็นกุศลหรืออกุศล เธอจะปรารถนาให้เป็นอะไร เป็นเทพหรือเป็นมาร จะทำผิดศีลหรือผิดกฎหมายของบ้านเมืองหรืออะไรมันดีมันควรไหมรีบตัด นัดสาวมาคุยในกุฏิอย่างเงี้ยมันควรไหม เนี่ยท่านก็ต้องเลิก พอสาวโทรมาท่านก็ พูด อะไรต่ออะไรมันควรไหมท่านก็ดูฉันทะของท่านให้ถูกต้องกำหนดเป้าหมายชัดเจน สามรัตตะท่านดูใจท่านมีพอใจไหม ถ้ามีการพอใจตัด สี่อารามดีใจไหม อาตมาเคยมี แสดงธรรมนี่แหละ เห็นไอ้คนที่อาตมาประทับใจอ่ะ ไม่มาฟังธรรมมันก็วนกวายแล้ว พอเข้ามาได้ก็ดีใจเนี่ยผู้จัดการธนาคาร เนี่ยมันนึกถึงยังไม่หายเราเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลยเว้ย เนี่ยดีใจ เข้ามาแล้วก็ดีใจมาแล้วเนาะ พอเทศไม่มานี่ก็เทศยังห่อเหี่ยว พอเข้ามาแล้วโอ้โหก็ปี้กระเป๋าใช่ไหม แต่ไม่ได้คุยกันนะเพราะทำอะไรเพราะทำมาตัดก่อน รู้ว่าให้จิตใจเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วไป เขาคงมีผัวแล้วแหมเป็นผู้จัดการธนาคารจะไม่มีได้ยังไงไอ้ใจเรามันเองแหละ บอกแล้วไม่มีใครมาทำให้เราทุกข์หรอกเราตัวเราเองกูเอง <laughs> เราก็ทุกข์เอง <laughs> เนี่ยนะไอ้ดีใจเนี่ย เราต้องคอยระวังก็ห้าปิตะชื่นชม จิตที่เราชื่นชมนี่มันเริ่มกามแล้วนะเริ่มเปรตแล้วนะ เอาตั้งแต่เด็กไอ้เด็กน้อยนี่เราจะคอยชื่นชมอยู่เลยเนี่ยมันกาม นะต้องคอยดูไม่จะไปชื่นชมใครอนุโมทนาไปจบ คำว่าชื่นชมนี่หมายความว่าจิตไปผูกเขานะเห็นว่าเขาดี ใช่ไหม พอชื่นชมก็อยากจะชื่นชมเรื่อยๆอ่ะ ดอกไม้หอมแล้วก็อยากหอมเรื่อยๆไม่มีใครเราจิบดอกมะลิรวมทีเดียวทิ้งไปไม่มีหรอก เขาก็ดมเรื่อยๆแหละ มันชื่นชมอ่ะ ต้องตัดเพราะเรามาปฏิบัติเพื่อละ ความอยากละตัณหา ละพยาบาทโทสะใช่ไหมล่ะเราต้องรู้ตัว ทีนี้ถ้าเราปล่อยไปมันก็จะเกิดปโมทะบันเทิง โอชะอร่อยหรือบันเทิงใจเกิดขึ้นแล้วปโมทะ เกิดความบันเทิง ชื่นใจแม่ ได้คุยกับเธอแล้วมันชื่นใจมันมีปิติสุขนะ พูดกับล้อก็ติดกัน ก็เจ็บ แล้วมันก็เจริญไปขิปฐานันทิคือเพลิดเพลินต่อไป เพลิดเพลินดีหมดลืมวันลืมคืนเลย แปดก็เปมะเกิดความรักใคร่ผูกพันแล้วทีเนี้ยเชิงกาม นะ ไอ้ความรักมันก็เกิดจาก มันมีอยู่สี่ คือบรรยายไปแล้วแล้วไอ้นี่ทบทวนเฉย ความรักเกิดเฉพาะความรักความรักเกิดเพราะความชังความชังเกิดเพราะความรักความชังเกิดเพราะความชังเนี่ย นะอธิบายไปแล้ว เปมะสูตรมั้ง ข้อ210ข้อ200เล่ม21มันจะเล่ม21ข้อ200กว่าๆเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะ เราก็ต้องดู นี่เป มะสูตร มาดูกามราคะข้อ9มันจะเกิดกามราคะอีกกำหนัดยินดี เพราะเรารักใคร่ผูกพันแล้วเนี่ย เราก็กำหนัดยินดี เขาให้นิพพิทาเบื่อหน่ายคลายกำหนัดแต่เราเกิดกำหนัดยินดีเพราะเราสะสมตั้งแต่อารมณ์เนี่ย แรงสะสมตั้งแต่จุดเล็กจุดน้อยมันก็ขยายค่อยๆโตโตโตขึ้น มันได้อาหารมารก็ได้อาหาร มาเรื่องกามก็ได้อาหารก็เจริญไปเรื่อยเกิดกามราคะกำหนัดยินดี ก็เป็นข้อ10อภิชาวิสมะโลภะเพ่งเล็งก้ายละโมบอยากได้ให้สมใจตน อยากได้มาเสพอยากได้มากๆความโลภเกิดขึ้นแล้ว นะ อยากได้มาเสพ นะ พอไม่ได้อย่างใจก็เป็นข้อ11ก็ปีปาสะก็หายโหยหาแล้ว นะ พอปีปาสะหายโหยหาก็ข้อ12พอมันไม่ได้อย่างใจก็ เล่าร้อนดิ้นรนเพื่อให้สมใจ ก็เป็น13ตัณหาทะยานอยากเต็มที่ โลภเต็มอาการทะยานอยากเต็มที่นี่คือสายเปรตให้เรามีสติตั้งมั่นในแต่ละข้อแต่ละข้อ พอเรามีสติตั้งมั่นตั้งแต่อารมณ์เสร็จแล้วตัด รู้แล้วตัด อ่ะ เนี่ยสายเนี่ยเราต้องคอยระวังแต่จุดมีสมาธิตั้งมั่น เพื่อจำให้มันเจริญต่อไป เราก็จะไม่ทุกข์ เราก็จะไม่เกิดตัณหาทยานอยากโลภเต็มอาการ พอถึงทยานอยากโลภเต็มอาการแล้วมันแรง มันตัดยาก เอาตั้งแต่เล็กน้อยเลยจิตเสวยอารมณ์เล็กน้อยเราต้องรู้ตัวแล้วก็พยายาม บางทีเราก็อาตมาก็บางทีก็ปล่อยไป แต่ก็ดูจิตนะดูจิตปล่อยไป แต่ก็ดูจิตพยายามดึงกลับเรื่อยๆนะ เพราะมันยังเด็ดขาดไม่ได้ก็ค่อยๆพยายามทำไป ทีนี้มาดูอีก เข้าใจนะสมาธิแปลว่าตั้งมั่น ตั้งมั่นที่จะเลิกลดละไม่ให้เรามี สายเปรตหรือตัณหาหรือทยานอยาก เราค่อยตัดไอ้ที่มันมีเล็กน้อยมันตัดได้ง่าย เด็กน้อยสอนได้ง่ายพอมันโตเรียกไปสอนมันเดี๋ยวมันข้าวนะเสือ ตัวเล็กมันก็ลูกแมว พอมันโตมันไม่ใช่แมว มันจะมาขย้ำเราทีนี้ เราต้องเอาไว้ในกรง นะแต่เธอเลี้ยงเชื่องเอาเลย แต่ไม่เอาว่าสัตว์มีขนไว้ใจไม่ได้หรอก เอาคอไปไว้ในปากมันน่ะ มันเคยสอนไม่ต้องงับ มันก็ต้องสอนให้ดีนะ ถ้าสอนไม่ดีมัน งับเข้าไปแล้ว จบคิดเลย ดูมายากลนะเขาทำโอ้เสียวแทน นะ ต่อไปดูสายสัตว์นรกสายทุกข์ นะคือโทสะ เรามีโทสะเนี่ยเรามันเป็นสายทุกข์ งั้นข้อแรกเลยเราก็ต้องวัน สาย สัตว์นรกทำลายทะเลาะวิวาทผลักโทสะ หนึ่ง มีอยู่สี่ข้อใหญ่ๆนะ หนึ่งเฝ้าระวังธรรมชาติที่ประทุษร้ายใจ มีห้าข้อ ธรรมชาตินี่มันประทุษร้ายใจเราเนี่ยมันเป็นธรรมชาติแหละ แต่มันจะคอยทำให้เราโกรธทำให้เราอึดอัด อย่างเรียกธรรมชาติไอ้อาตมาก็รวมอาตมาเองนะอันนี้เธอไม่ฟังเธอผ่านไปก็ได้ แต่ถ้าเป็นประโยชน์ก็อาตมาว่าก็ดีนะ เนี่ยระวังธรรมชาติที่ประทุษร้ายใจ มันเป็นธรรมมันเป็นปกตินั่นแหละ แต่มันทำให้ใจเธอ อึดอัด รำคาญและมีโทสะได้ เธอพิจารณาความจริง 1.1 นะ ฟ้าในข้อหนึ่ง ของสายโทสะเธอระมัดระวัง นะ ข้อหนึ่งคือเฝ้าระวังธรรมชาติที่ประทุษร้ายใจ มี5ข้อ 1.1 เวลาเราป่วยเธอคิดถึงเวลาเราป่วยเป็นไง เราจะเอาให้ได้อย่างใจอะ ลูกเลิกทำไม่ถูกอะไรก็ มันคนมันคล้ายๆว่า อาตมาไปเยี่ยมเพื่อนที่ป่วยรถชนแล้วก็โอ้ ไปนั่นเขานะโอ้เขาจับมืออาตมาคล้ายๆว่า มีที่พึ่งอะไรอย่างเงี้ย คนที่ว่าแหมไม่ไหวใกล้ตายอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็มาจับมืออาตมาโอ้คล้ายว่า ให้ความอบอุ่นเขาอะ เวลาป่วยเนี่ยเขาจะเอาแต่คนเอาแต่ใจ ใจน้อย นะ ต้องการคนดูแลคนปกป้อง ถึงเขามีพยาบาลไง เวลาเราป่วยเวลาเราหิวเป็นไงหิวมันก็เรียกโมโหหิว เวลาเราหิวขึ้นมาเนี่ยโอ้โห มันจะเกิดโทสะได้ง่ายอ่ะเวลาเราเหนื่อย ทำงานเหนื่อยๆเป็นไง พูดเลยไม่ดีเขาก็หงุดหงิดแหละ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว และอีกอันหนึ่งรักตนเองมากอัตตาจัดขณะใดเราคิดถึงแต่ตัวเองนั่นแหละ มันจะโกรธง่ายแล้วเอาวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วกันอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ